วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ทองหล่อซอย 5 ก็คือร้าน The Andaman แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมากินจิ้มจุ่มสไตล์ฝรั่ง ไม่เข้าใจใช่ไหมว่าจิ้มจุ่มสไตล์ฝรั่งคืออะไร จิ้มจุ่มสไตล์ฝรั่งคือฟองดูเนี่ยนะครับฟองดูเนี่ยมันเป็นอาหารที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับ แล้ววันนี้เนี่ยทางร้านเนี่ยได้นำเสนอเมนู classic swiss fondue เมนูนี้จุดเด่นของเขาก็คือตัวชีสเนี่ยจะเป็น traditional คือแบบพื้นเมืองก็คือมี Gruyère แล้วก็ Emmental นั่นเอง ท่านผู้ชมทานไปแล้ว อร่อยมากนะฮะไม่แตกต่างจากอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ ได้แค่ทานชีสร้อนๆเนี่ยผมก็ถือว่ามีความสุขแล้ว แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากเติมเต็มความสุขให้ตัวเองเนี่ยก็ต้องเพิ่มสีสันให้กับรสชาตินะเช่นการใช้เครื่องปรุงรสที่มีรสชาติที่ตัวเองชอบนะแต่ว่านอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยการทานฟองดูเนี่ยถือว่ากินไปด้วยสนุกไปด้วยกับการจิ้มจุ่มนะฮะเพื่อเติมเต็มความสุขให้ตัวเองเช่นกันนะครับ